และแล้วก็หากันจนเจออีกแล้วนะครับผมเป็นรถ rare item นะ เป็น FORD Everest นะผมเครื่อง 2.5 LTD นะ เป็น Navi Auto นะผมคันนี้ผมขายโคตรถูกนะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,800 บาทนะ จะสวยแค่ไหนตามผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็มารีวิวรถ rare item นะผมเป็นรถที่หาค่อนข้างยากนะผมคันนี้เป็น FORD Everest นะผมสีดำเดิมโรงงานทุกจุดนะ คันนี้ได้เป็นตัว Navi Auto ด้วยนะผมต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้รถมาสวยนะผม รถมาสวยนะ สีดำปี 2013 จะใช้งาน 2014 นะ เป็นรถเครื่อง 2,500 ซีซีดีเซลนะผมนี่ รถอย่างสวยนะครับผม สำหรับคันนี้นะผมเครื่องยนต์เขาก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 นะ มีเบรก ABS มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่รถโคตรสวยนะ เป็นไงบ้างครับห้องของห้องเครื่องเดิมโรงงานทุกจุด เม็ด QC อยู่ครบนะผมโอเค รถเดิมไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักมานะ ผมไม่เคยทำสีมานะ ดูรอย ค้ำฝากระโปรงได้เลยครับ นี่หัวน็อตไม่เคยขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับผมโอเคสำหรับห้องเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเครื่องยนต์ก็เป็นรถที่ยังน่าใช้อยู่นะครับผมนี่ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะผมเป็นหลอดสีส้มนะ ไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อย สีขาวใสกิ๊บนะผมนี่ โคตรใหม่นะนี่ โอเคเดี๋ยวมาต่อด้านข้างนะผมสำหรับด้านข้างนะผมก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานนะ FORD Everest คันนี้นะครับผม โคตรสวยนะคันนี้ขายถูกอีกแล้วเช่นเคยนะผม ด้านข้างก็จะเขียนว่า Everest นะครับผมมีบันไดข้างแล้วเรียบร้อยนะผมมีราวหลังคานะ ก็ยังเป็นรถที่โอ้โห เป็นรถ เอาไปแต่งออฟโรดก็สวยนะผมตัวนี้สำหรับลูกค้ากลุ่มไหนที่กำลังมองหาอยู่นะผมให้เร็วเลยนะนี่รถโคตรสวยโคตรใหม่นะผม อยากให้ดูด้านท้ายนะผมนี่จะเปิดแบบเท่ๆแบบนี้เลยนะผมนี่ดูนะผมรถใช้งานมาไม่หนักนะ ผมโคตรชอบเลยตัวนี้รถสวยงามมากนะผมข้างในกว้างขวางนะผมแอร์ราวใช้ได้ทุกตัวนะครับผม ด้านท้ายน็อตไม่เคยขยับนะครับผมนี่ดูได้เลยนะ นี่ รถโคตรสวยโอเคสำหรับภายนอกก็จะมีประมาณนี้นะผมรถใหม่สวยเดิมสีเดิมโรงงานนะผมเดี๋ยวผมพาไปชมภายในห้องโดยสารกันต่อครับว่าจะสวยแค่ไหนตามผมมาเลยครับโอเคครับเรามาถึงภายในห้องโดยสารกันแล้วนะผมนี่ ต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะผมระบบไฟฟ้าทั้งคันนะรถปี 13 จดใช้งาน 14 นะผมเลขไมล์เพียง 168,934 กิโลเมตรเท่านั้นนะผม คันนี้ก็ยังสวยๆระบบไฟฟ้าทั้งคันนะ โอเคแล้วก็เบาะนะผมเบาะเขาจะค่อนข้างพิเศษหน่อยนะผมจะมีแอร์แบ็ก เบาะให้ด้วยนะผมแอร์แบ็กคู่หน้าแอร์แบ็กเบาะด้วยนะครับผมมาเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะผมนี่เบรกมือเขาผมชอบมากเลยเบรกมือเขาจะเป็นอย่างนี้นะรถสมัยก่อนนะ นี่ แล้วก็ปรับบอกปรับไฟอะไรก็เหมือนรถปกตินะผมระบบไฟใช้งานได้ปกติเดิมทุกจุดนะผม เกียร์ออโต้มี PRND 321 นะผมตัวนี้ลูกค้าก็พอทราบดีอยู่แล้วนะผมขึ้นเขาลงห้วย เข้าเกียร์ไหนบ้างนะผมสำหรับเกียร์หนึ่งก็คือเขาลงชันๆนะผมชันๆหรือว่าขึ้นชันๆนะก็แล้วแต่อากาศบางโอกาสนะผมที่เราขับไปเที่ยวนะเกียร์ดีก็ขับปกตินะผม โอเคสำหรับภายในก็จะมีประมาณนี้นะผมโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ FORD Everest เครื่อง 2.5 LTD NAVI Auto นะครับผมกุญแจรีโมท push start นะคันนี้ผมขายเพียง 399,000 บาทนะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,800 บาทนะ สำหรับของแถมที่ผมจะมีให้สำหรับรถคันนี้นะครับผม 1 ประกันภัยบนท้องถนนแถมให้เลย1ปี 2 warranty เครื่องเกียร์ 3 ปีค่าจัดค่าโอน 4 บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน 5 ทำสัญญาฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านนะครับผมสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 0812386699 นะครับผมสำหรับลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหารถครอบครัว PPV นะครับผม7ที่นั่งที่ยังน่าใช้อยู่นะผมคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะผมได้เครื่อง 2005 ด้วยรถใหม่สวยกริบนะครับผมสำหรับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ